นี่เขาจะกำลังมัดหมัดหมัดมักห,หนึ่งจะโลดจ้อยมัดแล้วโลดอ๋อสบายดีทานผู้ส้มมินิซีผ้ามาเบงเขาเจ้าเก็บหมักถัว่วแต่ว่าขาเจ้าเก็บแดลดและแต่ว่าิบห้ามาเบงส่วนหมักถั่วไกลๆนี่ห่าก็ห่อส่วนหมักถั่วเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าหมากักไงๆเขาก็เก็บไปไนนี่บักถั่วถ้ามสาสะปาดปูแบบบรไดสีดยายอย่างเขาจะปลูกคายอยู่ขางเพื่อน นี่เขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้นี่มักท่วกะปีนี้มันมีภพยาอดโควิดเนาะมันกับราคาบดีปบันไดราคาเจ็ดพันกีบต่อโ,โลกระทืว่าด,ดีเติบอยู่แต่มันกัะนาานจะดีกว่านี้เพราะว่าปีก้านี้โลซิปลายพันธุ์นี่แงมนี้ป่วยช่วงนี้มักท้วนมลาย คนกับบอด้ออกไปไซสมาไซส์ลคามันกับบดีก็กำลังเก็บมันกำลังเลื่อมหมางนี่แหละกำลังเก็บสี่หาเถื่อพี่น้องนี่นั่งคุณน่ะหมางไล่ลายก็จะเก็บซองมือเธอหนึ่งเก็บส่วาเก็บมือนี่แต่กะมืออื่นมือหื้อกระแม่นเก็บมืออื่นมันบอดี้เก็บมืออื่น เพราะว่าเขาจะโหดหน่ามือละเทธอโหดตอนเสาร์นี่มันแบบอย่างงามบันไดใบมันแบบเลืองๆเพราะว่าเขาบริสียานี่เป็นข้าวปุ๋ยเป็นแถวเป็นแถวเ <c oughs> สียบคางมันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาวจังมังม่นบางตัวอยู่เบิ่งพูนเพราะว่าเขาเก็บแล้วแหละ นี่ช่วงนี้เศรษฐกิจบดีพี่น้องเอ้ยนี่นี่กวางเติบได้สวนเพิ่นคือละ่ะ นี่พี่น้องมะคุ้งมะคุ้งเรืองตุบหูว่าพันยังแต่ว่าเห็นมันหน่วยสีเหลืองก็เลยเอาาิอนว่ามะคุ้งเหลืองนี่หูห้งามขนาดพี่นอ้องสองสามกุกุณน่ะนี่จะคือเอิอนมะคุ้งยังกระหูกคือกันคุณน,ะน่ะมะม่วง,งแล้วกระดกดก Tha lọ xuống ăn nào cũng này nội nè Mà nó đục đục Cúc này nội nè Mà nó đục đục Nè ทัวกับมาโลดๆกณกกน,นะเนี่ยฮะไปเบิ่งเขาหมัดกันเนาะอยู่เบื้องพุน่นนี่คขะจะกำลังหมัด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 หนึ่งจะโลกก้ยหมัดแล้วโลกเหรอ,หรอสามหมัดมันคืออะบบอไร <laughs> <laughs> เห็นแต่ทั้งขาง ม่ขาดไให้เห็นหนาไม่ขายอเห็นหนาได้หมหนาก็มสวยหนางงามเลยเนาะหนะม่กะเียนี่มันต้องขุดหน่อยมันละโลเนาะ สบายน้อกประตงกลางหนักหมัดเลยเนาะนี่ค่ะเอาไปยังไหนฮะมานี่